สวัสดีครับนะฮะก็มาพบกันวัดนะฮะวันนี้เราจะมา ให้ดูนะครับอ้อยบนคันถนนนะฮะปลูกบนคันถนนที่ว่าเราเข้าดินเสร็จไปประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับ นะครับที่เราเข้าดินเข้าดินก่อนนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เสร็จเสร็จไป เมื่อประมาณน่าจะ สี่ห้า วันได้แล้วนะครับ แกะใบเรียบร้อยแล้วนะครับแกะใบที่เรามัดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาให้ดูครับว่า เขาเป็นสภาพไหนเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเนี่ยกาบกาบกาบเขาเริ่มอ้าแล้วนะเพื่อนๆ กาบเขาเริ่มอ้าแล้วนะ ที่เราแทงแทงไปเนี่ยกาบเขาเริ่มอ้าแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราสามารถปอกได้อีกเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเราเราสามารถเนี่ยปอกได้อีกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เห็นไหม ครับคอยปอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะเบ่งลำขึ้นมาเอง แล้วกาบกาบเขาจะงอกไวมาก เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ครับ เนี่ย เนี่ยลอกได้อีกครับ เพราะว่ามามาทีแรกๆกับสีเขายังไม่ขึ้นหรอกเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆดู เนี่ยสีเขาเริ่มเริ่มกลับมาเป็นสีออกเหลืองเขียวอะไรไหมแรกๆเขาจะเป็นสีขาวตอนที่เราปอกใหม่ๆอ่ะ นะครับพอเขาเริ่มได้แสงแดดเริ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวสีลำเขาก็จะเปลี่ยนนะครับสีลำเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเงี้ย ออกเขียวเหลืองนะครับแล้วเดี๋ยวพอแดดส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยเนี่ยปอกได้อีกเห็นไหม เนี่ยพอเราปอกแล้วเขาก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหม ขาวนวลๆแต่พอเราปอกไปแล้วอะ โดนแดดโดนอะไรก็จะเป็นกลายเป็นเขียวเข้ม นะครับเขียวเข้มว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสีเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเขาก็จะกลายเป็นสีเขียว เขียวขาวเขียวอ่อนนะครับ เขียวขาวเขียวอ่อนนะฮะ อันนี้เสร็จไป สี่ห้าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ถึงจะห่างน้ำก็จริงแต่ ก็ไม่ขี้เหร่นะ นี่ประมาณนี้ นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้เรายังไม่ได้แกะใบ ใบที่เรามัดไว้นะ เนี่ยครับ เราแกะใบเสร็จเราก็ปอกอีกปอกได้อีกนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็กอนี้ก็ได้อีกเนี่ย เนี่ยกาบเขาก็เริ่มอ้าแล้ว เริ่มอ้าแล้ว เนี่ย เนี่ยครับ นะครับ อันนี้มาสาธิตให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดปอกจริงปอกจริงๆอ่ะเราต้องเราเราต้องควรใส่ถุงมือนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีคายอ้อยเนี่ย เนี่ยเขาจะมีคายคายคายอ้อยไม่รู้เห็นป่ะนะเขาจะเป็นคายเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรูดมาให้ดู เนี่ย เห็นไหม เห็นนะครับจะเป็นคายเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่งส่งส่งดูที่แสงเนี่ย เห็นคายอ้อยเขาไหม เห็นไหม น่าจะเบอร์เบอร์นะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ยจะเป็นคายอ้อยเขานะ เพราะฉะนั้นเวลาปอกอ้อยสิงคโปร์ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวผมรูดรูดให้ดูใหม่ น่าจะเห็นไม่ชัด เนี่ย นี่ครับ จะเป็นคายคายแบบว่า เป็นคายที่แหลมๆ นะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเวลาเราจะปอกเนี่ย ผ่านสิงคโปร์เราต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า อ่า คายเขาจะทิ่มเอาได้นะครับ แต่อ้อยเล็กๆเนี่ยคายยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราลดน้ำเขามากๆอ่ะ คายคายอ้อยเขาก็จะไม่ค่อยมี เนี่ย ดูข้อ เนี่ยครับ ไวไหมเพื่อนๆนะครับ ผมบอกแล้วตอนตอนตอนเขาเขาเกิดงอกมาใหม่ๆอ่ะมันจะช้า แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นขึ้นเป็นลำแล้วอ่ะเขาจะไว เขาจะดันตัวเองขึ้นไปไวมากนะครับ นะครับ ตอนที่เราปลูกมาใหม่ๆอ่ะเล็กๆก็อาจจะช้านะครับ แต่พอ พอเขาขึ้นต้นขึ้นขึ้นเป็นลำแล้วอ่ะ เราใส่ดินใส่ปุ๋ยเขาแล้วอ่ะ ทีนี้เขาจะไวมาก เขาจะพุ่งเลยนะครับ อ้อยเขาจะพุ่งเลย เนี่ย เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ อ่า เท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ